สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้พี่กบเอ่อ เอาเม็ดทุเรียนมา จะเพาะ พันธุ์ทุเรียนนะเพื่อน
แล้วนี่พันธุ์อะไรคะพี่กบ
มันเป็นทุเรียน พันธุ์ เม็ดบ้านนะพันธุ์บ้านมันมีกระดุมมีชะนีมีอะไรเงี้ยตอนนี้มีกระดุมเป็นหลักกระดุมกับชะนีออก
ค่ะ อ๋อ
ครับมีพวงมณีอย่างเงี้ย พวกพันธุ์ทุเรียนพันธุ์บ้านเนี่ย เขาเรียกว่าเม็ดเม็ดทุเรียนพันธุ์บ้านเม็ดทุเรียนบ้าน
แล้วนี่คือทำอะไรคะที่เอาน้ำมาลง
แล้ว อ๋ออันนี้เอามาล้างก่อน
ล้างก่อน
มาล้าง ล้างทำความสะอาดก่อนนะแล้วก็ผึ่งให้แห้ง ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็ชุบน้ำยากันเชื้อราไว้หน่อยนึง เช้ามาเนี่ยพี่กบก็หาอะไรทำไปเรื่อยนะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ก็เลย ก็เลยเอาพันธุ์ทุเรียนเม็ดทุเรียนเห็นเขาแกะก็เลยซื้อเข้ามาอันนี้ซื้อเข้ามานะ
อืม อืม
ครับ เออ แล้วจะเพาะเองด้วย
แล้ว แล้วจะเพาะเองด้วยเหรอคะ
เออจะเพาะเองด้วยจะปลูกในคือพี่กบจะเอาปลูกแบบลงในดินเลยนะปลูกอ่าแล้วก็ติด ไว้ไว้ทาบต้นด้วยแล้วก็ เพาะทำต้นพันธุ์นะติดตาทำต้นพันธุ์ต่อไปด้วยนะปีนี้ก็เลยคิดว่าอยู่ในวงการทุเรียนแล้วเราก็เพาะพันธุ์ทุเรียนเลยก็ก็ก็ได้นะ ก็เลยก็เลยเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
ก็มีมีทดลองเพาะมาแล้วนะ เอ่องอกแล้วติดตาแล้วก็มีมีแล้วด้วย อืม อันนี้คือเม็ดในวันนี้นะ
แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แบบนี้นะคะพี่กบ
อ๋อก็ ก็แบ่งได้นะแบ่งแบ่งขายได้นะเออครับ
แบ่งได้เนาะ
ใครที่ต้องการก็โทร โทรติดต่อเบอร์พี่กบมาได้เลย
ค่ะ
เนี่ยสวยเม็ดสวยนะเพื่อนดูเนี่ย เนี่ยเม็ดสวยมากเลยเม็ดไม่รีบ
เม็ด เม็ดสวยมาก
เออเม็ดไม่รีบเม็ดสวยพี่กบก็จะล้างนะ เดี๋ยวจะล้างให้อย่างเงี้ยนะครับล้างแล้วก็ ทาเออเขาเรียกว่าแช่น้ำยากันเชื้อรานะ เนี่ยเดี๋ยวจะล้าง เนี่ย ใครที่ต้องการเอาไปเพาะพันธุ์จำหน่ายหรือใครที่จะเอาไปเพาะนะเอ่อไว้สำหรับติด ติดทาบต้นติดเสียบยอดเสียบอะไรในแปลงเลยเนี่ยก็ได้นะทุเรียนจริงๆพี่กบแนะนำให้ ให้เอาเม็ดเนี้ย เอ่อที่มันเริ่มงอกแล้วเนาะเออแล้วเอาไปไปวางลงดินเลยฮะแล้วก็หลุมละประมาณสักต้นสองต้นก็ได้นะกัน
ค่ะ
กันไม่รอดเนี้ย แล้วก็ไว้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กบพาไปดูไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่กบพาไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวล้างน้ำตรงนี้เสร็จก่อน
แล้วอันนี้เออล้างน้ำ
ไปดูไปดูที่ที่พี่กบอ่า ที่เพาะแล้วเนาะ ที่เพาะแล้วงอกแล้วนะเออ
อ่านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง
อืม ใช่เนี่ยทุเรียนกำลัง ต้องการเนาะเออ ก็โอเคเนาะเพื่อนๆใครที่แบบว่าต้องการเม็ดทุเรียนเนี่ยก็ติดต่อที่ผมมาได้ศูนย์
ติดต่อพี่กบได้ค่ะ
เออเบอร์เบอร์ศูนย์เก้าแปดสามหนึ่งหกหนึ่งสามสองเก้าอ่ะ
ค่ะ
เบอร์พี่กบเดี๋ยวใส่เบอร์ด้วยก็ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่กบจะเพาะนะเดี๋ยวพาไปชมที่ เออพาไปชมที่ที่เพาะแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่เพาะแล้ว ค่ะ
นะ
เม็ดสวยมากนะคะ
เนี่ย เออเม็ดสวยเม็ดสวยนะดูอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ค่ะอ่าดูอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ย เนี่ยดูอีกครั้งหนึ่ง
นี่
นี่เนี่ยเม็ดเนี่ยนี่ นี่เม็ดสวย นี่ นี่ เอออันไหนที่มันมันลอยก็เอาออกนะเราก็เก็บออกนะ อะไรที่มันลอยลอยอย่างเงี้ยลอยลอยเราเก็บออก
อืม
แต่จริงๆมันงอกหมดแหละ
ค่ะ
อืม เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ล้างแป๊บหนึ่ง เปิดน้ำอยู่ นี่ครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะเพื่อนครับยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวพาไปดู แป๊บนึงปิดน้ำแป๊บ
เดี๋ยวพาไปดูของจริง <chuckles>
เนี่ยที่เพาะลงเม็ด หนูหยุดนิดหนึ่งก็ได้แล้วค่อย
อ่าหยุดก่อนนะ
นี่นะเพื่อน ยกตัวอย่าง ตรงนี้เป็นต้น เนี่ยนี่ก็คือพี่กบเพาะเม็ดลงดินนะฮะ นี่นะครับนี่หนึ่งปีนะฮะหนึ่งปีโตเข้านี้
อ๋อ อืม
อ่าแต่ว่ามันมันช้าตอนตอนนี้แหละนะครับแต่ว่าพอมันลงดินอย่างนี้แล้วเราก็ซื้อต้นพันธุ์ดีมาทาบมาทาบตรงนี้เลยนะครับแต่ให้โตกว่านี้ได้นะ
ค่ะ
ให้โตกว่านี้ให้โตขนาดนี้ก็ยังได้นะให้โตขนาดนี้ก็ยังได้ เนี่ยฮะเนี่ยเพื่อนๆครับเราก็มาทำไงครับ เราวางลงดินอย่างเงี้ยนะครับกบๆอย่างเงี้ยได้นะเพื่อนนะอ่าอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อพี่กบจะจะปลูกนะเออเนี่ยโอ้นี่เนี่ยรากทุเรียน เนี่ยพี่กบก็เนี่ย กบแบบเนี้ย กบแบบเนี้ยกบเนี้ยง่ายๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะงอกลงดินเองนะครับ เนี่ยอันนี้พี่กบทดลองให้ดูนะเออทำให้ดูนะเพื่อนครับ เนี่ย
วางแบบนี้เลย
วางแบบนี้เลยนะ อ่ะเนี่ย แล้วมันก็จะจะลงดินของมันเองนะเพื่อนครับ
อ๋อเม็ดนั้นก็จะงอกแล้ว
อืม นะฮะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมา
อืม
เออหลายต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่กบทำให้ดูเนาะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะ เอาต้นนี้อีกนะ อันนี้ก็กบกบไป เนี่ยเอาเม็ดทุเรียนวางกบเลย อืม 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 วางกบแค่นี้ เดี๋ยวมันงอกขึ้นมาเราก็ค่อยๆดูมัน เออ แล้วมีตรงนี้อีกนะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ ไอ้ที่งอกเนี่ยตรงเนี้ย อีกต้นเนี่ย ปีที่แล้ว เนี่ยอันนี้ก็งอกตอน หนึ่งปีแล้วเพาะมาหนึ่งปีแล้วเนี่ยหนึ่งปีลงดินตรงนี้เลยนะไม่ได้ไม่ได้ย้ายมานะครับนี่นี่ลงดินตรงนี้เลยนี่ขึ้นแล้ว
อืม
อ่าเทียบข้างต้นนี้ ก็ ตอนนั้นเม็ดยังไม่ได้หาเม็ดมากินเองก็เลยเอามาเพาะเลยแต่ตอนนี้นะพี่กบมีเม็ดแล้วเดี๋ยวจะจะใส่ จะใส่ในทั้งแปลงเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะฮะ นี่ นี่อันนี้ก็งอกแล้วเนี่ยงอกมันนะเพาะเม็ดหนึ่งปีนะฮะ
อืม
โตแค่นี้เองนะฮะ ถามว่าถึงหนึ่งปียังแล้วดูทุเรียนที่แล้วปีที่แล้วครับอ่าปีนี้ก็เกือบเกือบปีแล้วครับ เนี่ยฮะ โคตรมันมีรากนะแบบนี้มันมีรากลงดินลึกเลยนะครับแต่แบบนี้ไม่มีรากเนี่ยแบบนี้เป็นทุเรียน รากแก้วไม่มีเนี่ยพวกนี้รากแก้วไม่มีแต่อันนี้มันมีรากแก้วเดี๋ยวไอ้กบก็จะเอากิ่งเนี้ย พออันนี้โตนะเพื่อนๆครับมาดูใกล้ๆนะ
อืม
พออันนี้โตเนี่ยพออันนี้มันโตมาถึงนี้ปุ๊บเนี่ยพี่กบเอากิ่งนี้เลยทาบต้นนี้เลย ทาบต้นนี้เลยเสร็จแล้วก็ถ้าต้นนี้สมบูรณ์กว่าก็เอาต้นนี้ออก
เอา
อ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู ที่ที่ จะเพาะแล้วก็ติดตานะพี่กบทำเมื่อปีที่แล้วก็เริ่มงอกแล้วเดี๋ยวพาไปดู ตรงนู้น
เดี๋ยวหยุดก่อนเนาะ
นี่ฮะเพื่อนครับอันนี้เพาะเนี่ยนี่พี่กบเพาะเองเพาะแล้วก็เสร็จแล้วก็ติดตาเนี่ยเสียบยอดนะเอายอดมาเสียบนะเนี่ย เนี่ยฮะรุ่นเดียวกับต้นที่ ลงลงดินเมื่อสักครู่นี้นะครับรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเขา เอ่อ เนี่ยครับเสียบเสียบยอดแล้วเนี่ยตรงนี้เสียบยอดแล้ว
อืม
ก็ลองทำดูเนาะพี่กบลองทำดูนะชอบนะชอบทำอะไรที่มันเกี่ยวกับทุเรียนนะชอบนะ เนี่ยเริ่มแตก
นี่
เริ่มแล้วเนี่ยกำลังงามเลย
ต้นสวยมาก
นะ นี่ฮะ
นี่แตกยอดแล้ว
ใช่เริ่มแตกยอดแล้วสวย
นี่นะคะ
นะเพราะว่าพี่กบเองอยู่ในวงการของต้นไม้อะครับอยู่ในวงการของต้นไม้เพาะพันธุ์ไม้อะไรต่างๆมาพอสมควร ก็เลย เลยลองศึกษาเรื่องทุเรียนด้วยนะเพื่อน แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวจะทำเพาะพันธุ์ทุเรียน ฝากเพื่อนๆเนาะ ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เนาะย้ำนะถ้าใครที่ต้องการเม็ดทุเรียนนะ ติดต่อพี่กบได้นะ
ค่ะ ขอบคุณพี่กบมากๆค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
อ่า ถ้าหากใครสนใจนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะ เม็ดทุเรียนสวยๆวันนี้ ขอบคุณพี่กบมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ